สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคลิปรถเด็ด by คุณการนั่นเองนะคะ รีวิวจากเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ ใครที่หารถไมล์น้อยสภาพป้ายแดงห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะวันนี้นะคะ การหยิบรถที่เป็นตัวท็อปสุดของร้านมาให้ลูกค้า และรถคันนี้นะคะ ลูกค้าที่หาอยู่ต้องไวเลยนะคะ เพราะว่าสภาพป้ายแดงของจริงของจริงยังไง เดี๋ยวการพามาดูเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Mitsubishi Pajero นะคะ 2.4 GT Premium นั่นเองนะคะ เป็นตัวท็อปขับ 2 และจะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวโฉมปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ และเป็นปี 2020 แล้วนั่นเองนะคะสำหรับไมล์นะคะ ต้องตะโกนบอกเลยนะคะคันนี้เพราะว่าไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และคันนี้นะคะรถยังอยู่ในประกันศูนย์นะคะ สำหรับประกันศูนย์ยังอยู่นะคะ นั่นก็คือ 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ อย่างที่การบอกเห็นไหมคะ เพราะคันนี้ไมล์เพียง 10,000 และสภาพป้ายแดงการไม่รีวิวเองไม่ได้เลยนะคะ และสำหรับราคานะคะต้องพิเศษมากๆนะ เพราะคันนี้ลดลงกว่าป้ายแดงกว่าเกือบ 500,000 บาท ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะการตั้งขายเพียงแค่ 1,50,000 บาทเท่านั้น โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะคะ การบอกเลยนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยรุ่นนี้ยังขายแบบว่าล้านต้นๆกันอยู่เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโล แล้วราคาเพียงแค่ 1,50,000 บาท ไม่ซื้อได้ยังไง และยังจะได้สีขาวแบบนี้อีกนะคะ สีขาวตัวใหม่ของปาเจโร่นั่นเองนะคะ จะไม่ใช่สีขาวมุกแล้วนะคะ จะเป็นสีขาวสว่างหรือสีขาวโอโมขึ้นมานั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่ดูคลิปนี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะการลดทันทีอีก 10,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ และเข้ามาดูรถที่ร้านการลดเพิ่มให้เลย 10,000 บาทนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าการให้จัดหนักจัดเต็มขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,50,000 บาทนะคะ ฟรีแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีกล้องหน้า 1 เครื่อง และยังนะคะ ได้พรมเข้ารูปรอบคันของใหม่จากร้านไลออนคาร์ไปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ จะเอาเงินกลับบ้านหรืออะไรเข้ามาคุยกันเลย และผ่อนเพียงแค่ 17,000 บาทต่อเดือน สูงสุดไปเลย 7 ปี และดอกเบี้ยพิเศษมากๆนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%เท่านั้น ซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์เข้ามาคุยได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพหรือว่าเหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ถูกใจรถคันไหนบอกเลยว่าซื้อได้ทุกจังหวัดนะคะ และการก็มีบริการส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเราก็ส่งรถให้ลูกค้าได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะมารับที่ร้านก็ได้เหมือนกันบอกเลยว่านะคะ คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวการจะพามาดูเลยดีกว่านะคะ ว่าสภาพป้ายแดงที่การบอกเนี่ยมันสภาพป้ายแดงยังไงนะคะ การต้องเกริ่นก่อนว่าคันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะรีวิวอย่างละเอียดภายนอกภายในห้องเครื่อง ลูกค้าที่ดูจะได้ตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ฟังคลิปนี้การให้ดีนะคะ จะได้ตัดสินใจได้เลยว่ารถคันนี้เป็นยังไง และเริ่มต้นกันด้วยคันนี้นะคะ การรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ 100%เล่มไม่เคยสูญหายและเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนักชนเบา สีเดิมทุกชิ้นนะคะ เดิมๆทุกชิ้นนี่ สวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเริ่มกันด้วยข้างหน้าเลย บอกเลยว่าโฉมนี้นะคะ พอ minor change แล้วสวยมากมันได้ใจมากๆ ตรงโลโก้เนี่ยเขาจะมีเรดาร์นะคะ จะเป็นกล้องวิว 360 องศานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าซ่อนได้แบบว่าเนียนกริบมากๆนะ และจะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไฟนี่บ่งบอกเลยว่าจะเป็นโฉมปัจจุบันโฉม minor change นั่นเอง ดีไซน์ได้แบบว่าสวยจับใจมากๆ และสีนะคะ สีขาวอย่างที่การเกริ่นขาวนี้นะคะ จะไม่ใช่ขาวเดิมๆอีกต่อไปนะคะ จะเป็นขาวเฉดใหม่นะคะ แล้วสวยมากมันจะทำให้ดูแบบว่าเราขับไปนะคะ เด่นมากๆ ยิ่งเวลาที่โดนไฟนะคะ ลูกค้าโดนแสงแดดหรืออะไรเนี่ย โอ้โห เงามากๆนะคะ และอย่างหนึ่งอย่างที่การบอกคันนี้นะคะ ไม่มีชนเลย เพราะว่าสีเดิมทุกชิ้นนะคะ สภาพสวยมากๆ และสำหรับตัวแม็กการให้ดูเลยนะคะแม็กจะเป็นแม็กของรุ่นนี้และเขาจะ change แม็กด้วยสวยมากลูกค้า จะเป็นแม็ก two-tone นะคะ มันเหมือนใบพัดเลย สภาพแบบ ใหม่กริบเลยแม็กไม่มีรอยเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว และยังจะมีตัว BSM หรือจุดเตือนจุดอับสายตานั่นเองนะคะ ออปชันนี้มีประโยชน์มาก ๆสำหรับการขับขี่ และรุ่นนี้จะเป็น push start แล้วกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีให้ 2 ชุด จะเป็นระบบ keyless แล้วนะคะนี่การให้ดูมีกันสาดอะไรครบเลยนะคะ ลูกค้าแบบว่าใช้เลยนะคะรถนี่คือแบบและสีการไล่ให้ดูเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าริ้วรอยอะไรเลย คือถ้าลูกค้าท่านใดบอกหารถสภาพป้ายแดงในราคามือสองต้องคันนี้เลยนะคะ และสำหรับตัว Minor Change เขาจะเพิ่มออปชันขึ้นมานั่นก็คือประตูหลังไฟฟ้านั่นเองลูกค้า โอ้โห หรูหรามากๆนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเปิดเองเลย เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้อย่างที่การเกริ่นนะคะ ไม่มีทำสีเลยนะคะ เดิมๆทั้งหมดนะคะน็อตตะเข็บทุกอย่างเดิมนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องถามการเลยว่าคุณการรถเดิมๆไหม การบอกตรงๆเลยว่ารถคันนี้นะคะ สภาพป้ายแดงของจริง แล้วภายในจะเป็นภายในสีดำนั่นเองนะคะ เอกลักษณ์ของตัว Pajero Sport และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพรมเข้ารูปนั่นเองนะคะ อย่างที่การบอกการจะให้รอบคันเลยลูกค้านี่การ เปิดให้ดูเลยนะคะ พรมเข้ารูปไม่พอยังให้ถาดเดิมกันเข้าไปอีกนะคะโอ้โหมีอะไรก็แถมกันเข้าไปหมด และพรมเข้ารูปอันนี้การตัดให้ใหม่ 100%ทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าไม่ถูกนะคะ และการทำอย่างดีให้เลยนะคะ แล้วเวลาปิดก็ง่ายแค่นี้เอง นะคะ ประตูไฟฟ้าคือมาตรฐานมากๆ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในการบอกเลยนะคะว่าเห็นภายนอกว่าใหม่ขนาดนี้ ภายในมันใหม่กว่าอีกค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะคะกลิ่นใหม่อะไรยังอยู่เลยโหสภาพใหม่มาก แล้วบอกเลยว่าพอเป็นตัว minor change นะคะ ภายในมันหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวการสตาร์ทเครื่องให้ดูคันนี้นะคะ จะเป็น push start เหยียบเบรกกด push start เลยค่ะ นะคะ พอเหยียบเบรกกด push start นะคะ สิ่งที่โดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือหน้าปัดหน้าจอนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูว่าการที่เขาเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอล 100%เนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่ะ บอกให้ดูเลยว่ารถใหม่เพียงแค่ 10,000 กิโลเนี่ยเบาะมันต้องเป็นแบบนี้ลูกค้า ปีกเบาะไม่มียับเลยนะคะ แน่นๆตึงๆ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ โหใหม่จริง ประตูนะคะ นี่การไล่ให้ดูเลยนะคะริ้วรอยอะไรไม่มีเลยนะคะ ตัว Airbag นะคะ จะมีทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนี่คอนโซลการให้ดูแบบไม่ปิดเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยส่วนหน้าจอ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอตัว change ตัวใหม่ จะเป็นหน้าจอใหญ่โอ้โหห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้า อันนี้คือพลาสติกที่ห่อนะคะเขายังไม่ได้เอาออกเลยอะ แล้วเขาจะมาพร้อมด้วย Navigator นั่นเองนะคะ จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ จะดูหนังฟังเพลง Navigator อะไรได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นเปิดประตูหลังไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วแอร์นี่ลูกค้าเขาจะดีไซน์ใหม่นะเพิ่มปุ่มมาเพื่อความคลาสสิกนั่นเองนะคะ และแอร์จะเป็นดิจิตอลแยกซ้ายขวามีนาโนมีแอร์นาโนมาแล้วนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ลูกค้าดูเขาจะ change ตรงเกียร์ด้วยนะคะ โห สวยมากกรอบตรงเกียร์ลูกค้าดูเลย จะเป็นเอาลาย Kevlar มาเล่น เพิ่มความหรูหราไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือนะคะ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเองสำหรับรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่การบอกนะคะ เขาจะเป็นหน้าจอหน้าปัดแบบดิจิตอล100%แล้วลูกค้าโอ้โหหรูหรามากๆ นี่มาเป็นรถเลยนะคะ และไมล์ตรงนี้เลยไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้น อย่างที่การบอกคันนี้ใช้น้อยมากๆนะคะ โอ้โห แล้วนี่พวงมาลัย multifunction แบบหรูหรากันเข้าไปนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ คุยโทรศัพท์อะไรได้ทั้งหมดเลย ส่วนทางด้านขวาจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ Cruise Control เกียร์ Paddle Shift นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ระบบ Push Start แล้วก็ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ เตือนก่อนชนนะคะ เซ็นเซอร์ โอ้โห พูดไม่หมดเลยลูกค้ามันครบจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ และที่การบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นั่นก็คือ นี่คู่มือและ book service นะคะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าเอ้ยคุณการ 10,000 โลเนี่ย เขาเคยเข้าศูนย์หรือเปล่านะคะ การบอกเลยว่าคันนี้นะคะ 10,000 โล แต่เขาเข้าศูนย์มาแล้วนี่ 4 ครั้งนะคะนี่การให้ดูเลย 4 ครั้ง เพราะว่าเข้าทุก 2-3 พันโล <laughs> นี่ครั้งแรก1,000 โล ครั้งที่ 2 3,000 ครั้งที่ 3 9,000 9,500 นี่บอกเลยว่าเขาเข้ามาแบบว่าทุกพันโลนะคะ คือ เจ้าของเดิมนี้ขยันเข้านะคะดูแลรถได้ดีมากๆนะคะนี่แล้วระยะต่อไปนะคะการให้ลูกค้าดูเลยนะคะระยะต่อไปเนี่ยนี่ลูกค้าสามารถที่จะไปเข้าศูนย์ของ Mitsubishi ได้ทั่วประเทศนะคะอันนี้คือระยะต่อไปเดี๋ยวการแขวนให้ตรงพวงมาลัยนะคะ และคู่มือเอกสารอะไรคือครบหมด พิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะการย้ำเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะจะมีประกันป.1นะคะ โอ้โหเกือบปีเลยถึงเดือนกุมภาปี67คือปีหน้าเลยนะคะลูกค้าซื้อสดการบอกเลยว่าคุ้มมากไม่ต้องทำประกันป.1นะคะสามารถใช้อันนี้ได้เลยการให้ไปฟรีๆเกือบ1ปีเลยนะคะนี่คือแถวที่2นะคะโอ้โหบอกคือแบบว่าซื้อมาได้ใช้บ้างปะเนี่ยสภาพแบบใหม่มากนะคะแล้วพอการใส่พรมเข้ารูปไปให้นี่คือหรูหรากันเข้าไปอีกและการขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับพรมเดิมนะคะที่มีติดรถมาการมีให้ลูกค้าไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราใส่พรมเข้ารูปแล้วเราจะทิ้งของเดิมนะคะไม่ใช่เราจะให้ลูกค้าไปด้วยอีก1ชุดนั่นเองนะคะเอาไปเลยค่ะจะของเดิมของแถมการให้แบบจัดเต็มนะคะแล้วเวลาจะเข้าแถวที่3ง่ายมากนี่ Pajero แบบว่าน่าใช้มากๆนะมันจะกระเด้งไปเลยแล้วเบาะแถวที่3การบอกเลยไม่เคยมีใครนั่งแน่นอนนะเพราะว่าพับจนแบบว่ามีรอยพับเลยนะแล้วเบาะนี่คือไม่มีการนั่งเลยข้างๆนี่ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ โหใหม่มากอะคันนี้ ดูตรงนี้เลยลูกค้าคือริ้วรอยอะไรนี่คือแทบไม่มีเลยนะคะรอยแต้มสีป้ายแดงอะไรนี่ยังอยู่เลยอะแทบไม่เคยมีการแบบกดลงใช้เลยนะคะอ่ะ แน่ จะขึ้นนั่งก็ง่ายนะคะสำหรับคันนี้นี่คือขึ้นนั่งได้สบายเลยนะคะแล้ว Pajero เนี่ยเขาไม่อึดอัดด้วยนะคะนั่งสบายแล้วแอร์นะคะไม่ร้อนด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นแอร์บนนะคะทั้ง3ตอนเลยและที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือทีวีนั่นเองลูกค้า นี่ทีวีจอใหญ่มากนะคะรุ่นนี้นะคะเขา change แล้วเพราะว่าถ้ารุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นทีวีจอเล็กนะแต่อันนี้ทีวีเพดานจอใหญ่แล้วยังไม่ได้แกะเลยลูกค้าพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะห่อทั้งทีวีข้างหน้าทีวีข้างหลังนะคะโอ้โห ซื้อมาแบบว่าดูแลดีมากนะคะ และลูกค้าท่านใดที่การย้ำแล้วนะคะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถสภาพป้ายแดงในราคาที่ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วป้ายแดงแบบว่ารถสวยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหชนยับอะไรมานะคะ อันนี้การการันตีหรือว่าสวยจริงนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูหรือลูกค้าท่านใดที่บอกเอ้ยโหอยู่ต่างจังหวัดคุณการไม่สะดวกดูรีวิวของการเลย เพราะการจะบอกจริงๆ บอกตรงๆเลยว่ารถคันนี้นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนว่าคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเนี่ยห้องเครื่องจะใหม่สภาพป้ายแดงขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะไล่ให้ดูห้องเครื่องเลยลูกค้า หูแบบว่าตัวน็อตตัวอะไรเดิมๆนะคะ นี่สำหรับรถที่เดิมๆตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะลูกกลมๆอะไรจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ลูกศรอะไรมีครบเลยนะคะ ไม่มีการไขน็อตเลยนะคะ และคันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ common rail 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซี 181 แรงม้านั่นเองนะคะ บอกเลยว่าใช้งานดีไม่มีอืดนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ เครื่องอึดเครื่องทนนะคะ นี่การให้ดูเครื่องการสตาร์ทมาแล้วเป็นเกือบชั่วโมงนะคะ เพราะว่ารีวิวข้างในก่อน และลูกค้าดูเลย อันนี้การสตาร์ทนะคะ พยายามเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ยินเสียง บอกเลยว่าเสียงเงียบมากนะคะ แล้วไม่มีเสียงกอกแกกกกักอะไรเลย ไม่มีแคสซีแดงนะคะ ไม่มีแบบว่าสนิมนะคะ นี่การให้ดูแบบว่าซูมเข้าไปในตัวเครื่องกันเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รู้เลยว่า เอ้ย น่าใช้ น่าซื้อหรือเปล่านะคะ คุ้มค่าแก่การแบบว่ารอคอยคันนี้หรือเปล่านะคะ และเวลาที่ปิด ไม่ยากเลยนะคะ นี่ปิดลงไปเลย นี่ แค่นี้เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าคนที่จะหาปาเจโร่ตัวโฉมปัจจุบันอยู่นะคะ เข้ามาดูก่อนได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าให้การหาให้แบบนี้นะคะ คันอื่นๆยากมากลูกค้า เพราะว่ารถใหม่น้อยๆแบบนี้สภาพแบบนี้คือนานๆทีจะเข้ามานะคะ มันเป็นแบบ rare item จริงๆนะคะ ที่แบบว่าลูกค้านะคะต้องไวนั่นเอง เพราะว่าคันนี้ซื้อสดก็ถูกซื้อจัดไฟแนนซ์ก็พิเศษนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะเข้ามาดูรถที่หน้าร้าน หรือบอกว่าเอ้ยอยากจะมารับโปรโมชั่น 10,000 บาทของการง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูคันนี้ได้เลยนะคะ และร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง อยู่ติดถนนใหญ่เลยหาง่ายมากๆนะคะ และการต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีทั้งบริการส่งรถนะคะ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเซ็นไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านลูกค้าเลย หรือลูกค้าจะเข้ามาที่ร้านก็ได้นะคะ ตามแต่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะส่งรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยๆแบบนี้แน่นอนนะคะ วันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องไวเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนะคะ และสำหรับคลิปเด็ดโดนใจบายคุณการวันนี้ขอลาไปก่อน ติดตามด้วยนะคะ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ การหยิบรถคันไหนเด็ดๆมาโดนใจให้ลูกค้าอีก ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ